ยุค New Normal นะฮะ ลูกค้าไม่ต้องขับรถมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวฉีด Revo ไหลกลับร่วงแป๊ดเลย ก็ตอนนี้กำลัง ค้นหาอยู่ว่าเป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ อุปกรณ์วาล์ว control นะฮะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูฮะ โอ้โห ฉีกปริปริ้นออกมาเลยนะครับ แบบนี้ ตัวเหล็กแผ่นวาล์วนี่นะครับ มันฉีกออกมาทางนี้เลย เป็นอย่างเงี้ยสองต้นนะฮะ เดี๋ยวเราเอาของใหม่มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มาขึ้นแท่น test นะครับ test ดูซีซี ก็ให้สังเกตนะครับ รอบนี้คือเราเปลี่ยนปลายหัวฉีดไปแล้วหัวฉีด Revo นะครับ ให้สังเกตดูนะฮะ อันนี้เป็นปลายใหม่ 2.8 เหมือนกัน แต่อันเนี้ย 2.8 ที่ติดรถมานะครับ น้ำมันจะไม่เท่ากันเลย น้ำมันน้อยนะครับ ซีซีควรจะได้อยู่ที่ประมาณ 22ถึง24 แต่ตัวเนี้ยได้แค่ 20 18 17 นะครับ ก็ ลองดูฮะ รถคันนี้ 700,000 กว่ากิโลแล้ว ซีซีน้ำมันก็น้อยลงไป เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะฮะ หัวฉีด Revo นะครับ หลังจากทดสอบเรียบร้อยนะครับ ให้สังเกตดูนะฮะ ทางขวาสุดนะครับ จะได้น้อยกว่านะฮะ ทางขวาสุดได้น้อยกว่า แต่น้อยแบบมีเหตุผลนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแต่ง เป็น Revo แต่งนะครับ เป็น Revo แต่ง อันนี้หัวฉีด Revo เป็นหัวฉีด Revo แต่ง step 1นะครับ อันนี้หัวฉีด standard นะครับ 2.8 อันนี้แต่ง ใครอยากได้นะครับท่านเข้ามาได้เลย นี่ก็ work from home ในวันนี้นะฮะ ไม่ต้องนำรถมาครับ วีโก้อีกหนึ่งชุด กำลังตวงครับ ล้างอย่างเดียวมั้ง แล้วก็เดินมาต่อด้านนี้ครับ work from home ไม่ต้องเอารถมา นี่ส่งมาแต่หัวฉีดก็ได้เช่นกันนะฮะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่จะนำรถเข้ามาซ่อมแต่ว่าไม่สะดวกช่วงนี้ work from home อยู่กับบ้านก็ตอนนี้ work from home อยู่ในอู่ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งหัวฉีดมา ยังไงก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับนี่กล่องของ work from home